ไฟจะเป็นแสงสีขาวนะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับผม สำหรับการถอยจอดนะถือว่าดีนะมีความยืดหยุ่นในการใช้งานดีนะผมคือเขาวิจัยมาแล้วแหละไม่งั้นเขาไม่ทำแบบนี้หรอกยังมีลมแอร์เป่าเข้ามาด้วยนะทำให้เวลาเราวางพวกนี่นะปรับความสว่างนะครับผมปรับได้จากตรงนี้นะคือไล่ความอับชื้นออกจากระบบแอร์นะครับผมสีมีรอยแบบแลกเกอร์เยิ้มๆไหมนะฮะคุณก็ต้องสังเกตดีๆนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟ 54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับ Toyota Innova Crysta นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรนะฮะก็คือเครื่องยนต์เดียวกับ Toyota Revo นั่นแหละนะแรงม้าอยู่ที่ 174 แรงม้านะครับผมพละกำลังเหลือเฟือนะคันนี้นะครับผมเป็นรุ่นท็อปสุดด้วยนะครับก็คือรหัสรุ่น V นะครับผมเป็นรุ่น V ก็จะได้เบาะแถว 2 ที่แบบเป็น captain seat นะเบาะแยกกันนะครับผมเป็นอิสระจากกันนะฮะเวลาเรานั่งเดินทางเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันก็จะดูเป็นอิสระดูแบบภูมิฐานหน่อยนะนะครับผมคันนี้เป็นปีโมเดล 2017 นะครับผมเลขไมล์นะฮะ 170,000 กิโลนะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ 750,000 บาทนะฮะสำหรับท่านที่จะเลือกซื้อรถครอบครัวนะ Innova เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีนะเพราะว่ารถมือ 2 ราคาไม่สูงมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของคันนี้กันครับ เรามาดูภายนอกนะผมของ Innova Crysta 2.8 รหัสรุ่น V นะผมสิ่งที่คุณจะได้นะฮะคือผมจะบอกความแตกต่างระหว่างรุ่น G กับรุ่น V แล้วกันเนาะไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับผมก็เป็นไฟ LED นะฮะเป็นโคมสีดำสวยงามนะผมเวลาเราเปิดไฟนี่อย่าเปิดให้นะฮะไฟจะเป็นแสงสีขาวนะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับผม นี่นะไฟสวยมากๆนะครับผมไฟค่อนข้างสวยเลยนะส่วนของไฟสูงเนี่ยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะผมยังไม่ใช่ LED นะถัดลงมาด้านล่างนะผมไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมีเหมือนกันทั้งรุ่น G และรุ่น V นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะสเกิร์ต มีมาให้ทั้งรุ่น G และรุ่น V เหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือด้านหน้าตรงนี้นะฮะของรหัสรุ่น V เนี่ยจะเป็นสีเงานะฮะจะเป็นสีดำเงานะครับผมในส่วนของรหัสรุ่น G จะเป็นสีดำด้านนะครับผมทำให้ตัว V เนี่ยดูสวยกว่านะแล้วแต่ชอบแล้วกันเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเป็นแบบเงาเนี่ยมันจะดูเท่กว่านะมันดูแบบมันดูหรูหรากว่านะครับผมอันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะอย่างอื่นก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมทีนี้มาดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างของรุ่น V เนี่ยจะสวมใส่ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วในขณะที่รุ่น G จะสวมใส่แม็กขอบ 16 นิ้วนะฮะแล้วคันนี้เนี่ยยางที่สวมใส่อยู่เป็นยางปี 2019 นะผมสัปดาห์ที่ 41นี่ก็คือปลายปีแล้วนะก็คือเป็นยางปลายปี 19นั่นแหละยางก็อายุประมาณ 2 ปีเกือบ 2 ปีนะประมาณนั้นนะครับผมก็สภาพยังดีอยู่ใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะฮะถัดขึ้นมาที่ด้านบนนะผมกระจกมองข้างตกแต่งด้วยโครเมียมนะฮะพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมในรหัสรุ่น G จะเป็นสีเดียวตัวรถนะฮะรุ่น V ก็จะได้เพิ่มความเงาเข้ามานะครับผมสำหรับกระจกมองข้างและเป็นกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาแบบไฟฟ้าแต่ยังไม่มีระบบออโต้นะฮะมือจับประตูเป็นโครเมียมแบบเดียวกันนะฮะนี่เป็นโครเมียมพร้อมระบบ keyless นะครับผมในรหัสรุ่น G จะไม่ได้ keyless จะเป็นกุญแจเสียบธรรมดานะครับผมสิ่งที่ได้เพิ่มมาในรุ่น V ก็คือ keyless ครับล็อกรถปุ๊บแบบนี้นะฮะล็อกทั้ง 4 บานนะผมเวลาปลดล็อกกดปุ่มอีกทีนึง ก็จะเปิดทั้ง 4 บานนะครับผมแต่ว่าจริงๆนะถ้าเปิดแค่บานคนขับอย่างเดียวมันจะปลอดภัยกว่านะผมเวลาเราไปจอดในลานจอดรถในที่เปลี่ยวๆอย่างนี้นะคือถ้ากดล็อกทั้ง 4 บานเนี่ยคุณก็ต้องระแวดระวังหน่อยนะฮะเพิ่มความปลอดภัยนะผมเพราะว่าบางทีมีคนแอบมุดเข้ามาอะไรอย่างนี้นะก็จะอันตรายนะผมส่วนของด้านบนนะฮะมีราวหลังคานะครับผมราวหลังคาที่เป็นสีเงินนี่ติดตั้งมานะผมมีทั้งรุ่น G และรุ่น V เสาอากาศเป็นทรงครีบฉลามแบบเดียวกันนะครับผมเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถที่เป็นทรงรถครอบครัวมินิไม่ใช่สิเป็นรถ MPV นะฮะเป็นรถแวนๆหน่อยนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูด้านท้ายในส่วนของด้านท้ายนะผมรหัสรุ่น V แน่นอนว่ามีรหัสรุ่น V แปะเข้ามาเลยนะผม 2.8V นะครับผมก็บ่งบอกว่าคันนี้คือรุ่นท็อปสุดนะฮะส่วนของฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นคำว่า Innova Crysta ก็คือรุ่นของเขานะฮะก็จะเป็นโมเดลใหม่นะครับผมไฟท้ายยังเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้อยู่นะฮะนี่เป็นหลอดไส้เลยนะผมเห็นชัดๆนะฮะการดูแลรักษาก็จะถูกหน่อยนะฮะเพราะมันไม่ใช่ LED ถ้าเป็น LED เนี่ยหรูหราก็จริงทันสมัยก็จริงแต่ว่าเวลามันเสื่อมสภาพเพราะว่า LED นับเป็นชั่วโมงการเปิดนะฮะถ้ามันเสื่อมสภาพต้องเปลี่ยนทั้งโคมนะฮะแต่ถ้าเป็นหลอดไส้เราก็เปลี่ยนแค่หลอดอย่างเดียวนะผมเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อโคมใหม่เนาะส่วนของด้านบนนะฮะมีสปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะครับผมติดตั้งมาในตัวนะฮะก็เป็นการตกแต่งของเขาไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะฮะมีกล้องมองหลังให้1ตัวตรงนี้นะครับสำหรับการถอยจอดนะส่วนของการชนด้านล่างไม่มี parking sensor นะฮะไม่มีนะแต่ว่ามีชุดสเกิร์ตติดตั้งมาให้เพิ่มความหรูหราเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความน่าใช้ให้กับ Toyota Innova นั่นเองนะฮะ ในส่วนของสีสันโดยรอบเนี่ยคันนี้เราได้เก็บงานเก็บสีแล้วนะฮะไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยบุบไม่มีรอยถลอกนะครับผมสีค่อนข้างสวยเลยนะสวยมากๆนะครับผมคันนี้เอาไปก็ใช้งานได้ทันทีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะผมเป็นอย่างไรตามเลยครับ เรามาดูพื้นที่การขนสัมภาระกันก่อนนะผม Toyota Innova เนี่ยพื้นที่การขนสัมภาระเนี่ยถ้าเรานั่งทั้ง 3 แถวนะก็จะมีพื้นที่ให้ประมาณนี้ก็คือวางกระเป๋าเป้นะครับวางกระเป๋าเป้ได้แต่ว่าถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยอาจจะวางไม่ได้นะฮะคือถ้าจะวางได้นะคุณต้องนั่งไม่พิงขนาดนี้ต้องปรับพนักพิงขึ้นไปนะครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้ตั้งกระเป๋าเดินทางเนี่ยที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมๆเนี่ยแนวตั้งได้นะครับผมอันนี้คือวิธีการนะถ้าคุณจะนั่ง3แถวโดยมีสัมภาระด้านท้ายนะครับผมเบาะแถว3ก็ต้องนั่งหลังชันหน่อยก็อาจจะเมื่อยนิดนึงนะฮะแต่ถ้าคุณต้องขนของที่มีขนาดใหญ่อย่างถุงกอล์ฟอย่างกระเป๋าเดินทางไซส์ big big เนี่ยคุณก็ต้องแขวนเบาะนะฮะวิธีการของเขาก็คือพับเบาะลงไปนะฮะแล้วก็ดึงเชือกตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการยกตัวเบาะขึ้นมานะฮะแล้วก็จะมีตัวตะขอเกี่ยวนะครับเกี่ยวด้านข้างแบบนี้นะ พับอย่าลืมพับไอ้นี่ด้วยนะเนี่ยไอ้ขาล็อกตรงนี้อย่าลืมพับลงไปนะครับผม คุณก็จะมีพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระเยอะขึ้นทำไมโตโยต้าถึงเลือกใช้วิธีการพับเบาะแบบนี้ผมตอบให้เลยง่ายๆนะเพราะว่าหนึ่งเลยมันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานนะผมคือถ้าคุณต้องการที่จะขนของคุณก็แค่แขวนขึ้นไปอาจจะออกแรงนิดหน่อยอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานเลยคุณสามารถที่จะถอดออกได้นะอย่างสายตั้งแคมป์อย่างสายท่องเที่ยวเงี้ยเขานั่งแค่2แถวนะแถวที่3นี่เขาไม่ได้ใช้งานเลยส่วนใหญ่เขาจะถอดออกนะฮะถอดออกมันถอดง่ายมันไม่ยุ่งยากเหมือนตัวที่พับเรียบไปเลยอ่ะอันนี้คือข้อดีของเขานะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะผมเบาะเนี่ยเขาก็มีการติดตั้งตัวผ่อนแรงให้แล้วนะฮะเวลายกขึ้นไปเนี่ยมันไม่เหมือนรุ่นเก่าๆคือรุ่นเก่าๆมันจะหนักมากนะฮะแต่ในโมเดลนี้เขาได้ติดตั้งตัวผ่อนแรงแล้วนะครับทำให้ตัวเบาะเนี่ยมันไม่หนักมากคุณผู้หญิงสบายๆนะครับผมเนี่ยมันจะมีเหมือนโช้คผ่อนแรงให้นะฮะคือไม่ต้องออกแรงเลยเนี่ยแค่เอานิ้วดันไปเบาๆอย่างเงี้ยมันก็ยกขึ้นแล้วนะครับผมก็ถือว่าดีนะมีความยืดหยุ่นในการใช้งานดีนะผมคือเขาวิจัยมาแล้วแหละไม่งั้นเขาไม่ทำแบบนี้หรอกนะครับผมถึงคู่แข่งเขาจะพับแบบเรียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโตโยต้าไม่เคยคิดแบบนั้นนะฮะนี่คือมุมมองของเขาน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปนั่งเบาะแถวที่3แถวที่2ให้ดูว่านั่งแล้วเป็นอย่างไรนะสำหรับรุ่น V นะตามเลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปเบาะแถวที่3นะผมวิธีการพับเบาะแถวที่2ก็คือการพลิกตะแคงขึ้นไปทำให้พื้นที่การขึ้นลงเนี่ยจะกว้างนะฮะจะกว้างมากนะครับผมทำให้เวลาเราขึ้นลงเบาะแถว3เนี่ยทำได้สะดวกนะครับผมแล้วก็มีมือจับมือโหนให้ด้วยนะฮะเอาไว้พยุงตัวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอขึ้นไปนั่งสักครู่หนึ่งนะฮะปึ๊บนี่นะวิธีการขึ้นลงก็สะดวกสบายนะครับผม เราขึ้นมานั่งบนเบาะแถวที่3ของ Toyota Innova Crysta นะครับผมผ้ายางลื่นมากเลยอันนี้ต้องบอกเด็กหน่อยนะมันลงน้ำยาน้อยๆหน่อยมันลื่นชิบหายเลยเนี่ยนะมาครับผมการนั่งโดยสารของเบาะที่3เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะผมนั่งได้อย่างสะดวกสบายนะฮะถึงเราจะฝากถือไฟหน่อยฮะนี่นะถึงเราจะพับเบาะแถวที่2ลงมานะครับนี่นะ เอาแบบที่นั่งแบบปกติเลยนะ พื้นที่การวางขาเนี่ยอาจจะแคบหน่อยนะฮะหัวเข่าอาจจะติดเบาะนะผมแต่ว่าเบาะเนี้ยมันสามารถเลื่อนเดินหน้าได้นะคุณก็เผื่อแผ่ให้เบาะแถวที่3หน่อยนะเบาะแถวที่2ก็เลื่อนเดินหน้าไปหน่อยนะครับผมก็จะทำให้พื้นที่การวางขาเนี่ยมีพื้นที่ศีรษะเหลือนิดหน่อยนะผมไม่ได้น่าเกลียดอะไรสำหรับรถ MPV นะสำหรับ Toyota Innova นะครับผมมีช่องแอร์ด้านหลังให้2ช่องนะฮะซ้ายขวานะผมเพิ่มความสบายในการนั่งโดยสารนะแอร์ก็มีลมเป่าเย็นๆเข้ามาในเบาะแถวที่3จะได้ไม่ร้อนนะผมส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีหลุมวางแก้วน้ำนะครับมีหลุมวางแก้วน้ำหลุมวางของนะฝั่งขวาก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมมี2ช่องนะฮะฝั่งขวามี2ช่องฝั่งซ้ายมีแค่ช่องเดียวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะผมและในหลุมเนี้ยยังมีลมแอร์เป่าเข้ามาด้วยนะทำให้เวลาเราวางพวกน้ำอะไรพวกนี้อุณหภูมิในน้ำของน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนมากนะครับผมมีลมแอร์เป่าในช่องนี้ด้วยนะโคตรแจ๋วว่ะแจ๋วนะมีใครเคยบอกมีใครเคยรู้ไหมว่ามันมีลมแอร์เป่าออกมานะฮะอันเนี้ยผม ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีลมแอร์เป่าเข้ามาในนี้นะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับเบาะแถวที่3นะครับผมถามว่าอึดอัดไหมไม่อึดอัดนะเพราะว่ากระจกบานโคตรใหญ่เลยอะกระจกบานใหญ่มากนะครับผมนั่งไกลๆไม่เวียนหัวแน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนอัศจรรย์นะด้านหลังจะสูงที่สุดนะมันก็เห็นวิวด้านหน้าด้วยนะฮะก็ถือว่าดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปนั่งเบาะแถว2กันครับ เรามาดูเบาะแถวที่ 2 กันต่อนะครับผมเบาะแถวที่2เนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยหรอกเพราะมันเป็นเบาะแบบแยกนะฮะมันนั่งแล้วก็ไม่ได้เบียดอะไรกันมากนะครับผมมันไม่เหมือนรุ่น G นะคือรุ่น G จะเป็นเบาะชิ้นเดียวกันนะผมนั่งได้ 3 ท่าน แต่สำหรับรุ่น V เนี่ยเขาทำแบบความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะฮะก็จะเป็นเบาะแบบ captain seat แยกกันนะครับผมงั้นสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้อย่างที่บอกไปนะผมเพิ่มพื้นที่ให้เบาะแถวที่3นะเขาจะได้นั่งได้สบายขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าดีนะเป็นเบาะหนังด้วยนะฮะเดี๋ยวขอขึ้นไปนั่งดูนะครับผมนี่คือเลื่อนสุดนะนี่คือเลื่อนถอยหลังสุดนะครับผมแล้วก็พนักพิงเนี่ยปรับได้เยอะนะเนี่ยปรับได้แบบนี้เลยแต่แบบนี้คงนั่งไม่สบายหรอกก็คงต้องนอนนะคงไม่มีใครนั่งอย่างนี้นะฮะก็ประมาณนี้แบบที่สบายที่สุดแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะผมถ้าคุณนั่ง2แถวนะคุณสามารถที่จะปรับได้ขนาดนี้เลยนะถือว่าดีมากๆนะครับผมแล้วก็สิ่งที่จำเป็นสำหรับ Innova นะมีตั้งแต่รุ่น G เลยนี่ก็คือถาดวางอาหารพร้อมหลุมวางแก้วน้ำนะครับผมเอาไว้ให้เด็กๆก่อนไปโรงเรียนทานข้าวบนรถนะฮะอาจจะตื่นสายอาจจะกลัวไปโรงเรียนไม่ทันใช่ไหมก็เอากล่องข้าวตั้งเอาขวดน้ำวางนะฮะสามารถรับประทานอาหารในรถได้เลยนะครับผมแล้วก็ไอแผ่นเนี้ยรับน้ำหนักได้10กิโลกรัมนะได้เยอะมากนะครับผมถือว่าดีเลยนะฮะหรือว่าจะมาเขียนพวกงานเอกสารเซ็นอะไรพวกนี้สามารถทำได้นะแต่อย่าไปเซ็นตรงหลุมนะฮะกระดาษขาดนะครับผมเวลาเก็บก็กดปุ่มตรงนี้นะครับผมตรงกลางเนี่ยแล้วก็พับเก็บลงไปแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีซองใส่เอกสารให้ด้วยนะนี่ด้านหลังของเบาะคู่หน้านะก็จะมีซองใส่เอกสาร2ช่องเลยนะครับซ้ายขวาเนาะมีปลั๊ก outlet ให้1ตำแหน่งด้านล่างตรงนี้นะฮะแต่ว่าช่องพวกช่อง USB อะไรพวกนี้ไม่มีนะมีแค่ outlet 1ตำแหน่งเท่านั้นนะครับผมส่วนของด้านบนนะด้านบนเนี่ยไม่มีจอเพดานนะครับจอเพดานไม่มีนะแต่ว่ามีตัวแสงไฟที่ซ่อนอยู่ใต้ฝ้านะฮะเป็นแสงไฟสีฟ้าๆเรืองๆเนี่ยคุณสามารถปรับความสว่างได้นะครับนี่นะปรับความสว่างนะครับผมปรับได้จากตรงนี้นะนี่คือของด้านหลังนะครับผมถ้าไม่ต้องการก็ปิดได้นี่คือปิดนะครับแต่ถ้าจะเปิดก็กดเปิดไปได้เลยนะฮะมันสว่างสุดก็ประมาณนี้นะครับผมนี่คือสว่างสุดแล้วกลางคืนเนี่ยมันจะดูชัดกว่านี้นะอันนี้กลางวันนะครับผมมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะแล้วก็ไฟด้านข้างก็มีมาให้นะนี่สามารถเปิดปิดได้นะครับผมเป็นไฟในเก๋งนะ ในส่วนของเครื่องปรับอากาศตอนท้ายเนี่ยก็เป็นแบบแรงลมอัตโนมัติด้วยนะฮะดีมากๆเลยนี่มีแรงลมอัตโนมัติให้ใช้งานนะผมคุณสามารถกดออโต้แรงลมก็จะปรับสูงปรับต่ำของเขาเองนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณจะปรับเองเนี่ยก็ปรับได้7ระดับเลยนี่นะฮะปรับได้ถึง7ระดับเลยนะปรับได้ละเอียดมากนะผมในส่วนของแรงลมนะก็ถือว่าโอเคนะผมเบาะแถวที่2ไม่มีปัญหาอยู่แล้วมีที่พักแขนให้นะแยกกันนะครับผมซ้ายขวานี่ประมาณนี้เวลาเรานั่งเดินทางก็สะดวกสบายนะครับผมค่อนข้างกว้างเลยแหละนะ ดีว่ะ ดีว่ะนะรู้งี้น่าจะซื้อ Innova ไม่น่าซื้อเซียนต้าเลยเนาะ มาไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับฝั่งคนขับมีอะไรใช้บ้างครับ เรามาดูแถวด้านหน้ากันนะผมฝั่งคนขับนะ ตัวเบาะของฝั่งคนขับเนี่ยก็จะมีรอยยับเล็กๆน้อยๆนะฮะของตัวเบาะนะเนี่ยก็ใช้งานมาตั้ง170,000เนาะมันก็ต้องมีรอยยับกันบ้างนะครับผมตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังเดิมนะยังไม่มีการซ่อมแซมไม่มีการซ่อมบำรุงนะคือเจ้าของเก่าใช้รถเนี่ยต้องพูดตรงๆเลยว่าค่อนข้างเยอะก็จริง แต่ว่าเขาดูแลรักษารถดีมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วงล่างเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบแอร์ต่างๆเฮ้ยเขาดูแลรักษารถดีนะผมเลขไมล์เยอะไปหน่อยแต่ว่าสภาพรถนี่โคตรสวยเลยนะฮะเนี่ยตัวเบาะนะผมเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานนะฮะตรงกลางเนี่ยชิ้นตรงกลางจะเป็นเบาะหนังแท้นะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเบาะหนังแท้นะส่วนปีกด้านข้างนะครับผมปีกด้านข้างจะเป็นหนังสังเคราะห์หรือว่าหนังเทียมนั่นเองนะฮะก็จะเป็นการผสมผสานกันเนาะหัวหมอนนี่ก็เป็นหนังเทียมนะไม่ใช่หนังแท้นะเนี่ยเป็นหนังเทียมนะครับผมอ่ะสำหรับเบาะคนขับนะฮะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับผม 8 ทิศทางนะขึ้นลงสูงต่ำปรับเอียงปรับลาดชันอะไรได้หมดนะฮะส่วนคนนั่งข้างเป็นปรับมือนะปรับมือเท่านั้นนะ4ทิศทางด้วยไม่ได้สามารถปรับสูงต่ำอะไรได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวขอขึ้นไปนั่งบนรถสักครู่หนึ่งนะครับปุ๊บเมื่อเราขึ้นมานั่งบนรถแล้วนะฮะคุณก็จะเห็นพวงมาลัยของเขานะครับพวงมาลัยก็จะมีในส่วนของระบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียง รับสายโทรศัพท์นะฮะหรือว่าสั่งงานด้วยเสียงนะครับผมก็สามารถใช้งานได้นะครับผมส่วนของฝั่งขวานะฮะเป็นแผงควบคุมหน้าจอ MID นะครับผมก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ระบบการประหยัดน้ำมันต่างๆนะฮะคุณสามารถเลือกดูได้คุณจะเลือกเมนูไหนนะครับผมคุณจะดูข้อมูลแบบไหนก็กดได้จากพวงมาลัยฝั่งขวามี Cruise Control นะฮะสำหรับรุ่น V ก็จะมี Cruise Control ด้วยนะครับผมล็อกความเร็วอัตโนมัติในรุ่น G จะไม่มีนะฮะแล้วก็คันนี้มีปุ่มสตาร์ทนะครับผมเพราะว่ากุญแจเป็น keyless หรือว่าระบบกุญแจอัจฉริยะนะครับผมมีปุ่มสตาร์ทให้แน่นอนนะฮะก้านไฟฝั่งขวามีระบบออโต้ให้เปิดปิดอัตโนมัติ แต่ไม่มีระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะแค่เปิดและปิดเท่านั้นนะฮะไฟตัดหมอกสามารถเปิดได้เองนะครับผมที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบ manual นะฮะเป็นแบบหน่วงเวลานะหน่วงเวลาเฉยๆไม่มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองน้ำฝนนะครับผมส่วนของแผงประตูนะฮะแผงประตูของเขาเนี่ยตรงที่พักแขนเนี่ยจะเป็นบุนุ่ม แล้วก็ใช้วัสดุกำมะหยี่นะครับเป็นกำมะหยี่สีดำตรงนี้เนี่ยอาจจะดูแลรักษายากนิดนึงนะก็แจ้งให้เป็นข้อมูลแล้วกันเนาะส่วนกระจกทั้ง 4 บานขึ้นลงอัตโนมัติทั้งหมดนะฮะไม่ใช่แค่เฉพาะบานคนขับอย่างเดียว บานอื่นๆ เป็นอัตโนมัติทั้งหมดกดครั้งเดียวขึ้นสุดลงสุดนะครับผมที่พับเก็บกระจกนะฮะที่ปรับองศากระจกก็อยู่ในแผงตรงนี้นะครับผมอยู่ที่เดียวกันหมด การตกแต่งของรหัสรุ่น V เนี่ยจะเป็นลายไม้นะครับเป็นการตกแต่งลายไม้นะในรุ่น G จะเป็นพลาสติกกัดลวดลายนะครับผมแต่ในรุ่น V จะเป็นลายไม้เงาเงาหรูๆเลยนะก็จะดูพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะครับผมเพื่อความแตกต่างการตกแต่งที่มันแตกต่างจากรุ่น G นะครับผมเพราะว่าใน Innova Crysta เนี่ยรุ่น G กับรุ่น V เนี่ยถ้ามองเผินๆเนี่ยอาจจะต่างกันไม่เยอะนะแต่ถ้าเรามาเจาะลึกจริงๆเนี่ยต่างค่อนข้างเยอะนะครับผมต่างค่อนข้างเยอะเลยนะฮะอ่ะเรามาดูส่วนต่อไปนั่นก็คือเครื่องเล่นของเขานะเครื่องเล่นของเขาเนี่ยหน้าจอ 8 นิ้วนะครับผมจะแตกต่างจากรุ่น G ซึ่งรุ่น G เนี่ยจะได้หน้าจอแค่ 7 นิ้วเท่านั้นนะครับผมซึ่งหน้าจอมันจะเล็กกว่า นะฮะแต่อันนี้มันจะดูเต็มช่องมากกว่านะผมเป็นหน้าจอ 8 นิ้วพร้อมระบบ T-Connect นะฮะก็คือระบบที่ทาง Toyota เขาพัฒนาขึ้นมานะผมเอาไว้ แจ้งเตือนต่างๆนะครับสั่งงานด้วยเสียงอะไรพวกนี้นะฮะมีระบบแผนที่นำทางให้ด้วยนะผมมี map ให้นะฮะหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ใช้หลายๆท่านอาจจะใช้อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านเนาะมีช่อง HDMI มีช่อง USB ให้เอาไว้เชื่อมต่อนะผมสำหรับท่านใดที่จะเชื่อมต่อพวก Mirrorcast Mirrorlink อะไรพวกนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ผ่านช่อง HDMI หรือว่า USB ก็ได้นะครับผมก็จะมีให้เลือกเชื่อมต่อกันเนาะถัดลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับเป็นแบบอัตโนมัติมีหน้าจอดิจิตอลให้ด้วยนะฮะการตกแต่งก็จะเป็นสีดำด้านนะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับผมในแผงตรงนี้นะก็เป็นระบบแอร์แบบปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับผมเป็นแบบ single zone ปรับอุณหภูมิแค่ตอนเดียวนะแล้วก็มีปุ่มเปิดแอร์หลังให้นะฮะถ้าไม่ต้องการใช้แอร์หลังก็กดปิดให้ไฟมันดับไปนะแอร์หลังก็จะไม่ทำงานนะก็เปิดค้างเอาไว้นะผมคือถึงจะไม่ได้นั่งก็เปิดเอาไว้นะคือไล่ความอับชื้นออกจากระบบแอร์นะครับผมเนี่ยเป็นวิธีการดูแลรักษารถเบื้องต้นนะสำหรับรถที่มีแอร์ตอนท้ายนะฮะก็ควรจะเปิดใช้งานเขานะผมถึงไม่มีใครนั่งก็ตามนะครับเพื่อความที่ว่าเวลามีคนขึ้นมานั่งแล้วเราเปิดใช้งานกลิ่นอับมันจะได้ไม่มีไงอันนี้เป็นวิธีการดูแลรักษาเบื้องต้นนะถัดลงมาจากเครื่องปรับอากาศก็จะเป็นในส่วนของการขับขี่นะครับผมมี Eco Mode มี Power Mode ให้ใช้งานนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยมาพร้อมเกียร์ 6 สปีดเป็นแบบอัตโนมัตินะมีโหมดขับขี่ให้เลือก 2 โหมด Power Mode กับ Eco Mode นะครับผมแล้วก็มีระบบการลื่นไถลนะครับผมควบคุมเสถียรภาพ VSC Traction Control นะก็สามารถที่จะเปิดและปิดได้เช่นเดียวกันนะผมมีปลั๊ก outlet ให้ 1 ตำแหน่งด้านล่างมีช่องใส่ของสว่างแก้วน้ำต่างๆนะครับผมมีมาให้ครบหมดนะครับในส่วนของเกียร์นะหัวเกียร์เป็นหนังนะครับผมตกแต่งด้วยสีเงินนะเกียร์ก็จะมี sport mode มีบวกลบให้นะผมสำหรับท่านที่ชอบ change เกียร์เองนะฮะก็สามารถที่จะ change เกียร์เองได้นะผมขับเป็น manual mode ก็ได้นะครับเนี่ยดันมาที่ S แล้วก็ดันบวกลบได้เองตามอัธยาศัยนะครับผมเบรกมือยังเป็นแบบ manual อยู่ยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้า แล้วก็มีหลุมวางแก้วน้ำให้อีกหนึ่งตำแหน่งตรงกลางตรงนี้นะฮะ ที่พักแขนอันสั้นกระปุกลุกนะครับเป็นแบบ soft touch บุนุ่มตัดเย็บด้วยหนังนะด้านในไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นกล่องใส่ของธรรมดานะครับผมก็จะประมาณนี้นะส่วนของด้านบนนะครับผมก็จะมีแผงควบคุมไฟนะเปิดไฟความสว่างของไอ้ไฟแสงเรืองๆเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยเห็นไหมด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มีนะฮะเป็นแบบเดียวกันนะครับผมสามารถปรับความสว่างปรับความมืดได้นะครับผมถ้าไม่ต้องการใช้มันแยงตาเราก็ปรับให้มันดับไปเลยก็ได้แบบนี้นะฮะแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านซ้ายด้านขวานะครับผมนี่แบบนี้เลยนะฮะสว่างมากนะมีที่วางไม่ใช่ที่วางแก้วน้ำดิที่ใส่แว่นตานะครับผมก็จะเป็นที่ใส่แว่นตาแบบวัสดุมันค่อนข้างงองแงงไปนิดหนึ่งนะฮะมันค่อนข้างบางนะครับผมส่วนกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงด้วยก้านนะฮะยังไม่ใช่ระบบอัตโนมัติ และที่สำคัญที่บังแดดมีไฟส่องแต่งหน้าให้ด้วยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะนี่มีให้นะครับผมในส่วนของความปลอดภัยนะครับผมก็มีมาให้ครบนะถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งนะครับผมระบบเบรก ABS EBD BA นะครับระบบช่วยเหลือการออกตัวทางลาดชันมีนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอก VSC Traction Control มีเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันต่อนะผมว่าสวยงามแค่ไหนนะครับผมตามเลยครับ เรามาดูโครงสร้างกันต่อนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเข้าโครงสร้างขอแจ้งข้อมูลของเครื่องยนต์นิดนึงนะฮะเครื่องยนต์ขนาด 2.8 ลิตรดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะแรงม้าอยู่ที่ 174 แรงม้านะครับผมมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับผมเป็นแบบ Sequential Shift ก็เป็นเครื่องยนต์ที่พละกำลังเหลือๆอยู่แล้วเป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Toyota Revo นั่นเองนะครับผมในส่วนของโครงสร้างคันนี้เนี่ยโครงสร้างด้านหน้านะครับผมสวยเลยนะมีเพียงแค่ฝากระโปรงที่เคยถอดทำสีด้านนอกมาเท่านั้นนะฮะส่วนของฝากระโปรงด้านในนะครับผมสภาพเดิมๆนะซีลขอบฝาเดิมๆนะครับผมสม่ำเสมอเท่ากันทั้งเส้นนะครับไม่มีแบบตะปุ่มตะปำรีบแบนนะฮะหรือว่านิ่มหรือว่าแข็งเกินไปนะครับผมเวลาจิกก็จะเป็นรอยเล็บนะเป็นรอยเล็บบางๆนะสักพักหนึ่งมันก็จะหายไปนะผมอันนี้คือสภาพเดิมสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงยังอยู่เหมือนเดิมหัวน็อตด้านในไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมสภาพสวยเลยนะฮะแล้วก็โครงสร้างด้านในเนี่ยแก้มด้านข้างทั้งสองฝั่งสภาพสวยๆนะผมเม็ดอาร์คเห็นได้ชัดเจนนะหัวน็อตที่แก้มไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมแล้วก็ตัวกรบานพับไม่เคยถอดเหมือนกันนะฮะไม่มีการชนกระแทกด้านข้างหนักๆจนโครงสร้างบิดเบี้ยวนะครับผมแล้วก็วิธีสังเกตของ Toyota Innova เนี่ยก็คือคานด้านหน้าจะมีตัวเลขบอกนะครับผมก็จะมีตัวเลขบอกนะเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าถ้ามีการพ่นสีมาตัวเลขนี้ก็จะหายไปนะครับผมพร้อมไอตัวลูกศรตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือสภาพเดิมๆก็จะเห็นลูกศรเห็นตัวเลขได้อย่างชัดเจนนะครับผมแล้วก็มีตัวบางๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะคำว่า R คำว่า L นะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมเนี่ยคือสภาพเดิมคานหน้าเดิมๆนะแล้วก็คานรับหน้าหม้อน้ำคานรับหน้าหม้อน้ำเนี่ยไอ้ที่เป็นเส้นดำๆด้านล่างเนี่ยนะครับเส้นดำๆด้านล่างนี้นะ ตรงๆสวยๆไม่มีร่องรอยของการทำสีชนหนักหรือว่ามีการเชื่อมมาต่ออะไรใหม่นะเนี่ยสภาพสวยมากนะผมคานรับหน้าหม้อน้ำสภาพเดิมๆนะฮะอันนี้คือไม่เคยชนด้านหน้ามาแน่นอนนะฮะสภาพสวยมากๆทั้งสองฝั่งแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับมาดูด้านข้างกันต่อนะฮะ ด้านข้างของเขานะผมเราก็รื้อรอไปแล้วนะฮะเรารื้อยางขอบประตูไปแล้วนะคุณก็จะเห็นตัวโครงสร้างด้านในนะครับผมตัวกลอนประตูตัวสติกเกอร์อยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะตำแหน่งเดิมไม่มีการลอกออกหรือแปะใหม่หรือว่าลอกออกจนไม่เห็นแบบหายไปเลยอะไรอย่างนี้นะสภาพสวยมากนะผมแล้วก็โครงสร้างนะครับด้านในเนี่ยกระดูกงูนะคุณจะเห็นแผ่นเหล็กนะฮะทับซ้อนกัน3แผ่นเห็นไหม3แผ่นเห็นได้ชัดมากนะครับผมเม็ดอาร์คนะฮะเรียงตัวกันไปเรื่อยๆนะครับผมสภาพสวยเลยนะฮะก็สังเกตแผ่นเหล็กกับเม็ดอาร์คนี่แหละว่ามันตรงตำแหน่งไหมตัวแผ่นเหล็กมันเห็นชัดเจนไหมมีแบบรอยสีโป๊มีรอยพ่นสีมีรอยแบบแลกเกอร์เยิ้มๆไหมนะฮะคุณก็ต้องสังเกตดีๆนะผมเพราะว่าบางอู่เขาทำมาค่อนข้างเนียนนะ ก็ดูดีๆนะผมถ้ารื้อเยอะกว่านี้ได้ก็ควรจะรื้อนะฮะดูตามเสาดูตามซอกด้วยว่ามีร่องรอยของการเชื่อมไหมนะฮะก็ต้องสังเกตดีๆนะผมอันนี้สภาพเดิมนะครับผมสภาพเดิมๆเลยนะทั้งประตูบานหน้าประตูบานหลังนะครับผมเหมือนกันนะเหมือนกันดูแบบเดียวกันนะครับผมดูรอยอาร์คนะฮะอาร์คไฟฟ้าแผ่นเหล็กตามซอกนะครับว่าตามซอกเนี่ยแผ่นเหล็กเห็นชัดไหมนะฮะมีรอยเชื่อมไหม นะครับผมถ้ารื้อเยอะกว่านี้ได้แนะนำว่าควรจะรื้อเยอะกว่านี้นะฮะ ก็ค่อยๆดูไปนะผมแต่ถ้ารื้อเยอะไม่ได้ก็เราก็ดูเบื้องต้นแบบนี้ก็ได้นะครับผมได้แบบเดียวกันนะ อ่ะโอเคเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะผมสำหรับ Toyota Innova เนี่ยด้านท้ายของเขาก็จะดูเหมือนรถกระบะนะครับผมคือต้องก้มดูนะแต่เรามาดูตรงฝากระโปรงกันก่อนนะฝากระโปรงของเขาก่อนไม่เคยถอดนะไม่เคยแกะอะไรเลยนะหัวน็อตใสๆสภาพสวยๆนะผมแล้วก็ซีลเนี่ยซีลขอบนะสังเกตซีลขอบมันจะเท่ากันหมด มันจะเท่ากันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านในด้านนอกด้านข้างนะผมไล่มาเนี่ยเรื่อยๆนะฮะมันจะเท่ากันหมดเลยเห็นปะมันจะไม่มีแบบลีบแบนหรือว่าหนาหรือว่าบวมหรือว่าบางจนติดตัวถังอะไรพวกนี้นะคือมันจะเท่ากันหมดเลยถ้ามันแบนมันก็ต้องแบนทั้งเส้นถ้ามันบวมมันก็ต้องบวมทั้งเส้นนะฮะนี่คือสภาพเดิมๆนะครับผมแล้วก็ดูตัวถังด้านล่างนะครับผมก็ต้องนั่งลงนะฮะก้มอีกแล้วนะครับผมตากล้อง คุณก็จะเห็นตัวเชสซีด้านล่างนะผมใต้ท้องรถนี่เห็นไหม โครงสร้างสวยมากนะครับด้านท้ายไม่มีร่องรอยการชนหนักนะตัวเหล็กที่ทับซ้อนกันคุณจะเห็นได้ชัดมากแล้วก็รอยโป๊มาที่เป็นสีไข่ไก่เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีการพ่นสีเงาไม่มีการพ่นสีใหม่นะผมจะเป็นสีรองพื้นนะ นี่คือสภาพสวยๆเดิมๆนะผมแล้วก็ยางอะไหล่สภาพยังดีอยู่เลยอ่ะ นะยางอะไหล่สภาพยังดีอยู่เลยนะสภาพใหม่มากๆนะผมซื้อไปก็ใช้งานได้ทันทีนะครับผมคันนี้ไม่ผิดหวังเลยมาดูด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับผมด้านซ้าย นะครับด้านซ้ายก็ดูแบบเดียวกับด้านขวานะครับผมดูตามซอกตามหลืบตามขอบมุมต่างๆสังเกตสีที่มันเป็นสีเยิ้มๆหรือว่าผิดปกติไปนะครับผมถ้าเราดูฝั่งขวาเป็นแบบหนึ่งฝั่งซ้ายแบบหนึ่งอันนั้นคุณต้องเป็นจุดสังเกตแล้วแหละว่ารถมันต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆนะฮะแต่คันนี้เนี่ยซ้ายขวาเหมือนกันเด๊ะนะครับเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นบานหน้าบานท้ายนะฮะสภาพสวยๆเลยที่เสาทั้งสองฝั่งก็จะมีสติกเกอร์แปะเหมือนเดิมนะฮะ มันจะไม่เหมือนกันนะสติกเกอร์มันจะไม่เหมือนกันด้านซ้ายจะเป็นส่วนตามอกด้านขวามันจะเป็นในเรื่องของการเติมลมยางนะครับผมก็สังเกตดีๆนะฮะประมาณนี้ โครงสร้างสวยมากคันนี้นะผมได้ไปไม่ผิดหวังเลยนะ หัวใจหลัก สวยมากนะครับสำหรับรถยนต์มือสองคันนี้นะฮะโครงสร้างสวยเครื่องยนต์ดีช่วงล่างดีภายในเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าเลขไมล์อาจจะเยอะไปนิดนึงก็คุณก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟังกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเจ้ารถคันนี้นะผมถ้าคุณเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะฮะก็ข้ามคันนี้ไปได้เลยนะผมเพราะว่าคันนี้วิ่งมา 170,000 กิโลแล้วนะผมแต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้นะผมเน้นสภาพเป็นหลักเน้นเครื่องยนต์เป็นหลักคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะสมมากๆครับผมเพราะว่าเครื่องยนต์สภาพดีมากๆเดินนิ่งเงียบไม่มีอาการโขกอาการเคกนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่นิ่งมากๆนะผมแล้วก็เสียงไม่ดังด้วยนะช่วงลงช่วงล่างขับแล้วรู้สึกดีนะผมไม่มีเสียงดังรบกวนเวลาขับขี่นะผมเวลาเราเลี้ยวเวลาหักพวงมาลัยพวกนี้เสียงกึกกักกึกกักเนี่ยแทบไม่มีเลยนะผมต้องเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าสภาพดีมากๆนะผมในส่วนของเรื่องความสวยงามคันนี้ก็ผ่านเลยเพราะว่าเราเก็บสีเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วทั้งภายนอกภายในสภาพคือพร้อมใช้งานเลยนะครับผม ก็เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้รุ่นหนึ่งนะ ฟังก์ชัน ออปชันต่างๆที่ให้มาก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอที่มีขนาดใหญ่นะครับผมขนาด 8 นิ้วมีระบบนำทางในตัว มีการเชื่อมต่อไร้สายต่างๆ นานาที่ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับผมไฟหน้าที่ทันสมัยเป็นแบบระบบเปิดปิดอัตโนมัติเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ด้วยนะฮะก็เป็นไฟที่ณสมัยนี้เนี่ยหลายๆแบรนด์ก็เริ่มใส่กันแล้วนะฮะเจ้าคันนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นรถ MPV ขนาดกลางๆเหมาะกับครอบครัวนั่ง 7 คนนะฮะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีรุ่นหนึ่งเลย คันนี้ปี 2017 นะครับผม ราคาอยู่ที่ 750,000 บาทนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ 090-101-1019 หรือจะแวะมาลองสัมผัสคันจริงมาทดลองขับก่อนก็ได้ที่โชว์รูมครับสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะ แล้วเราก็ไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะ ในรหัสรุ่น V เรามีให้เลือกถึง 3 คัน ในรหัสรุ่น G มี 2 คันนะครับผมก็มาเลือกซื้อเลือกหากัน เพราะว่าบางท่านอยากได้เบาะแถว 2 แบบนั่ง 3 คนได้นะฮะ ก็ต้องไปเล่นรุ่น G นะฮะแต่ถ้าบางท่านเน้นออปชันเน้นความหรูหราภายในก็ต้องเป็นรหัสรุ่น V นะผมก็ลองมาเลือกซื้อกันดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้มีแจ้งเตือนนะครับผมวันนี้ฝากเพียงนี้ไปแล้วสวัสดีครับ